นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายศรีกรุณาขอโอกาสหมู่เพื่อนพระภิกษุทุกรูป สาระธรรม ที่นำมาเล่า เป็นข้อคิดสะกิดใจ เพื่อ จะมีประโยชน์ให้เรานำไปคิดพินิจพิจารณา เพื่อ สร้างความเห็นให้มันตรง ตรงทาง ความเห็นนั้นชอบ ก็ ตั้งแต่ ตอนแรกๆที่เข้ามาในพระศาสนานั้น เริ่มแรกเดิมทีก็ เป็นเหมือนวัยรุ่นคนหนึ่ง ไม่ได้ มี จิตฝักใฝ่ ในการที่จะแบบจะเข้ามาบวชหรือเข้าอะไรก็แค่ ตาม ธรรมเนียม ปู่ย่าตายายพ่อแม่ สอนมา เราต้องเป็นอะไร มีงานทำ บวชพระ แล้วก็เกณฑ์ทหารอย่างเงี้ย แล้วก็มีการมีงาน เราก็ทำตามนะ บวชพระก็บวชตอนแรกก็ ไม่ได้ สนใจ ไม่ได้สนใจในทางประพฤติปฏิบัติเลยก็แค่ ทำไปอย่างนั้น พระ รุ่นพี่สอนมายังไงก็ทำไปทำ ตามไปอย่างนั้น จน ได้ถึงเวลาก็ออกไป เป็นทหาร กลับออกมา จากปลดประจำการก็ไม่ได้ มีก็คือ ตามวิถีนะครับปกติก็คือทำงานหางานหาการหางานทำ ซึ่ง ตอนที่หาการหางานทำเนี่ยมันมี สะกิดใจอยู่นะ ซึ่ง หาอยู่หลายที่ นะหาอยู่หลายที่ แล้วมันมีความคิดอยู่ความคิดหนึ่ง เราต้องมาง้อเขาขนาดนี้เลยเหรอ จากนั้นก็ไม่ได้คิดต่อแต่ก็ด้วยความที่มันเป็นทุกที่อ่ะ เพราะว่าหลายที่อยู่ ก็เลยมีความคิดอย่างเงี้ยหลายๆครั้งอยู่ จนพอได้ทำงานไอ้ความคิดนี้มันก็ลืมไป พอมีงานทำ พอทำไปทำไป ความคิดนี้ก็ผุดมาอีกเพราะว่า เหมือนแบบ เราง้อ เราต้องง้อ เขา ว่าที่ว่าจะได้เงินเขา เราต้องทำ เพื่อให้สมกับ ที่เขาจ่ายตังค์ แลกกัน ด้วยความที่ ทำไปแล้ว มันเหมือนกับ มันเฉยชา ก็แค่สักแต่ว่า ทำไปตามหน้าที่พอดีหมู่เพื่อน ชวน ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่ไม่ได้เที่ยวแบบ วัยรุ่นทั่วไปก็คือเพิ่ง20กว่าๆเนี่ย ชวนไหน ชวนไปหา ครูบาอาจารย์ <laughs> หาครูบาอาจารย์ เราก็ตามไปแล้วแรกก็ไม่ได้สนใจอะไร พอครั้งที่สองครั้งที่สาม ฟังครูบาอาจารย์องค์นั้นท่าน พูดเกี่ยวกับเรื่องศีล เกี่ยวกับเรื่องศีลมันเรียกว่า มันได้ข้อคิดสะกิดใจ เนี่ย จึง นำมาเลยก็นำมา พิจารณาเว้ย ก็ท่านทำ แบบนี้ก็ได้งั้นเราก็มาปรับในชีวิตประจำวันที่ตอนนั้น มันแบบ ด้วยความที่ ความคิดมันเฉยๆชาๆเกี่ยวกับการทำงานแล้ว ไม่ได้แบบ มุ่งเน้นอะไรมากแล้ว ก็ไปเรื่อยๆ ทำเช้าไปเย็นกลับแค่นั้นเอง กลางคืนก็แค่ขี่รถเที่ยว ไม่ได้ไปทำอะไร มันพอมันเฉยอย่างนี้พอได้ธรรมะมามันมาสะกิดใจ นะหมู่เพื่อนดีแนะนำดี ก็ ไปเจอครูบาอาจารย์ที่ ตรงสายดีนะท่านสอนทำให้เรา สามารถเอา ข้อคิดของท่านนะ ที่บอกกล่าวนะ ในการรักษาศีลนะ นำมา ปรับใช้ในชีวิตประจำวันตอนที่เราทำงานเป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ย เอามาใช้ก็คือแบบ ศีลเราอะ ก็คือ ท่านได้เห็นถึงตอนที่เราทำผิดทำบาปเนี่ย มันไม่ได้ทำตลอดแบบ 24 ชั่วโมง ใจที่คิดชั่วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดถึงแบบเอาตีง่ายๆ 10 นาทีก็มันไม่ได้คิดชั่วสัก 10 นาที มันคิดเป็นช่วงๆก็จริง นะ แต่ก็คือ ใน 24 ชั่วโมงเนี่ยหรือเอาง่ายเอา 12 ชั่วโมงนี่ก็ได้ครึ่งหนึ่งหารมา มันไม่ได้ คิดชั่วถึงขนาดนั้นทำผิดทำชั่วหรือขนาดนั้นประพฤติแบบกายวาจาใจชั่วตลอดทั้ง 12 ชั่วโมงซะหน่อย มันมีช่วงเวลาที่เราห่าง จากความชั่วนั้นคือ เราก็ปกติ นะใช้ชีวิตประจำวันปกติซึ่ง ทำการทำงานนี่ก็คือเราไม่ได้คิดชั่วนะเราคิดแค่ ทำงาน ทำงานในตรงหน้าที่คือมันเป็นกลาง แค่ใส่ใจในงานที่เราทำ เพราะฉะนั้น ก็บอก ถ้าทำอย่างนั้นก็ท่านก็บอกว่าเป็นข้อคิดว่าให้ลองเอา สมาทานศีลข้อที่เราทำได้ในแต่ละวันมาตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราสมาทานศีลสัก ลองสัก5 นาทีก่อนแล้วเรารักษาให้ครบ นะ เรารักษาให้ครบทั้ง5 นาที พอจาก5 นาทีมันได้เว้ยมันเห็นโอกาส ปรับใช้ขึ้นมาอีก ปรับเวลาขึ้นมา พอถึงเวลาที่เราจะต้องแบบ พูดคุยหรืออาจจะมีสิทธิ์ที่จะผิด ก็ละข้อนั้นซะ อย่างมดพูดคุย ข้อ4ผิดนะมีสิทธิ์ที่จะผิดก็เหลือแค่4ข้อสมาทานยังครบอยู่ ยังครบอยู่4ข้อ เราก็ลดข้อ4เหลือเวลาเท่าไหร่ พอพ้นเรื่องคุยนั้นเหลืออยู่กับตัวแล้วก็อยู่กับการทำงานแล้วก็สมาทานให้ครบเหมือนเดิม นี่ อันนี้เขาปรับเวลาใช้ไปจนแบบ มันครบทั้ง8ชั่วโมงเราทำงาน มันสามารถส่งได้ ครบทั้ง5ข้อเนี่ยใน8ชั่วโมง ด้วยความที่มันเห็นช่อง ข้อไหนเราทำได้เราสมาทานข้อนั้นก่อน เวลาไหนเราทำได้ เราก็สมาทานข้อนั้นและถ้ามีสิทธิ์ที่จะ พลาดพลั้ง ก็ ไม่ก็คือละเว้นข้อนั้นข้ออื่นยังสมาทานเหมือนเดิมยังรักษาทรงไว้เหมือนเดิม เป็นการ เราเว้นเพราะว่า พอเราทำมันก็ผิดนะเพราะทางนั้นก็คือเราก็ไม่ทำ ละเว้นไว้ แล้วก็ระวังกายระวังวาจาระวังใจไปตลอดอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีสติสัมปชัญญะ ในการที่ว่าตรงไหนที่เรา ข้อนี้ที่เราพลาด ยังสมาทานไม่ได้ครบ มันทำให้มี ความคิดพิจารณาว่า เหตุมาจากอะไร มาหาเหตุเพื่อที่จะลดนะ เพราะเราอยากทำให้มันครบทั้ง5ข้อไปตลอดทั้ง24ชั่วโมง นะ ความดีมันเข้า นะความดีเข้า แล้วเหมือนเสิร์ฟ ก็เลย พอได้ข้อที่แบบ เรา จะผิดพลาดข้อนี้แล้ว เราก็ไม่ คือไม่ทำเลย อย่างพูด ข้อ4ก็คือพูดเท็จใช่ไหมพูดโกหกอย่างเงี้ย เราก็คือ ไม่พูด ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือไม่พูด หลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงพิจารณาแล้ว มันเป็นเหตุที่แบบ ไม่เกิดผลเสียกับใคร นะ ไม่เกิดผลเสียกับใคร นี่เป็นสิ่งที่เขาต้องปรับปรุงตัวเขาเองก็คือไม่เกี่ยวกับเราเราไม่มีผลเสียเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็พูด เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงบอกก็คือพูดเท่าที่จำเป็นพูดที่มีประโยชน์ สิ่งใดที่มีประโยชน์ นะ กับตัวเองและคนอื่นคุณพูดนะสิ่งใดที่มีประโยชน์กับตัวเอง แต่มีผลเสียกับคนอื่น ก็ไม่พูด ท่านจะเอาส่วนที่ดีที่สุด เราก็เลือกแบบนี้แบบพระพุทธองค์ทรงสอน เอาเลือกที่ดีที่สุด เพราะว่าคำใดที่แบบพูดไปแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่พูดซะดีกว่างั้นก็เงียบไป พอเริ่ม ทำมา จน ได้ นะ8 ชั่วโมง12 ชั่วโมงแล้ว ถ้าว่าบอกว่าตอนกลางคืนน่ะ มีใครบ้างที่ละเมอไปทำผิด นะผิดศีลผิดธรรม มันไม่มี เพราะตอนนั้นสติเราก็คง จมอยู่กับความหลับ นะ ที่ได้มากที่สุดก็คือตอนนอน นะ สมาทานก่อนนอนนะ เพราะตอนตื่นเช้ามา ก็มาตรวจสอบศีลของตัวเองว่า เรายังทำครบไหมทำครบ ไม่ได้ตื่น ขึ้นไปช่วงแบบมีธุระต้องเข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้เราไม่ได้ทำผิดอะไร ไม่มีเหตุการณ์มาขัดจังหวะ ศีลของเราที่ผ่านไปทั้งคืนนั้นครบถ้วน สามารถสมาทานศีลแปดยังได้เลย นะ อันนี้เป็นหลักนะที่ ครูบาอาจารย์องค์นั้นที่เพื่อนพาไปหานะ ให้ ข้อแนะนำ แล้วเราเอามาปรับใช้กับตัวเองนะเพื่อให้ พวกเรานั้น มั่นคงมากยิ่งขึ้นว่า ศีลระหว่างที่สมาทานกับไม่สมาทานกำลังใจมันคนละเรื่องกันเลย ระหว่างสมาทานนะ บารมีมันขึ้น บารมีขึ้นมานะ กับเรื่อยเฉอย ไม่สมาทานทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ อยู่ปกติเราก็ไม่ได้ทำอะไรนี่มันแบบ ฉับฉายเกินไป บารมีไม่รวม แต่พอมาสมาทานแล้ว บารมีรวม นะแถมยังสัจจะเรายังได้ด้วย นะเป็นการเพิ่มบารมีให้ตัวเอง นะที่คน ทั้งหลายบอกว่า บารมีไม่พออะไรเนี่ยประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ค่อยได้ ไปตรวจดูใหม่ ว่าเราพลาด ตรงนี้ พอหลังจากนั้น คราวนี้ก็เริ่มมี ธรรมะ เพิ่มมากขึ้นเพราะว่า ด้วยความที่ บารมีทางด้านศีลเพิ่มทางด้านสัจจะของเราเพิ่มเนี่ย ธรรมะเข้ามาแล้ว <coughs> ด้วยความที่ว่า ครูบาอาจารย์ก็บอกว่า คนที่รักษาศีลได้เนี่ยไม่ใช่คนโง่ นะ ก็ดูจากที่เราสามารถพิจารณาเพื่อหลบหลีกเพื่อไม่ให้ตัวเองผิดศีลได้ ก็ต้องมีปัญญา นะ อันนี้พอมีธรรมะเข้ามาสะกิดใจนิดหน่อย ฟังจากครูบาอาจารย์นั้น เรื่องของความไม่แน่ความไม่เที่ยง เนี่ยอย่างแบบสมมติเนี่ยเรานัดกันนะนัดกันจะไปเที่ยว นัดไปทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่า เราไม่แน่นอนว่าจะไปตรงเวลานัดไหม มันมีคำนึงขึ้นมาเว้ยไม่แน่เว้ย มันไม่แน่ สามารถไปปรับใช้กับอย่างอื่นได้นะ คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะนำไปพิจารณาว่าไอ้ไม่แน่เนี่ย มันจะไปใช้กับอะไรบ้าง ใช้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะ นี่คือธรรมะที่ มีความหมาย เพราะไม่แน่ก็คืออนิจจัง สามารถปรับใช้กับ กายวาจาใจ ใจมันก็ไม่แน่ วาจาก็ไม่แน่ กาย ไม่แน่แน่นอน เพราะ มันมีความแก่ ความเจ็บป่วยเข้ามาครอบงำเรา อะไรที่แบบ เคยดี พอไปสักพัก ก็เริ่มไม่ดี นะสุขภาพร่างกาย นี่ก็อยู่ในกฎของไม่แน่ ดังนั้นก็ทุกข์ ความ ทนได้ยาก ความรู้สึกที่ใจมันรับรู้หรือร่างกายที่ส่งออกมา ทนได้ยากคือความทุกข์ เป็นสิ่งที่เราต้องนำไปพินิจพิจารณา สั่งสอนให้ใจเห็น ความเจ็บป่วย ปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอกตามร่างกาย สิ่งนี้คือทุกข์ ไม่สบายกายไม่สบายใจ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ทุกข์ความคับแค้นใจนั่นก็ทุกข์ ไม่เป็นดังใจก็ทุกข์ พลัดพรากจาก สิ่งที่รัก สิ่งที่พอใจก็ทุกข์อีก เราเคยเจอบ้างไหม เจอกับอะไรบ้าง เป็นสิ่งที่ เราต้องนำมาพิจารณา เพื่อหาเหตุของ ทุกข์เหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นกับเรา ว่า มันมาจากสิ่งไหน มาจากใจ หรือว่ามาจากกายของเรา พิจารณา เพราะไม่งั้น เราก็ ต้องประสบไปเรื่อย ต้องกระทบใจไปเรื่อยๆกับสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ เป็นธรรมะที่เราควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ย้ำลงไปย้ำลงไปว่าทุกข์ตรงไหน อากาศเย็น เป็นไข้ไม่สบาย นี่คือทุกข์ ถ้าเราไม่อยากเจออีก พยายามนะ โดยหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์บอกกัน มี สรณะ เป็นที่พึ่งคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ พิจารณาความตาย นะ ที่มันต้องเข้ามาหาเราเป็นธรรมดา นะต้องเกิดขึ้น ศีล รักษาให้ครบ นะ รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เพราะสิ่ง สุดท้ายนี่คือพระนิพพานเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถหลีกหนีทุกอย่างได้ นะ หลีกหนีทุกอย่างได้ทั้งหมด ไปสวรรค์ ด้วยเสวยผลบุญสักพัก ก็ต้อง ลงมานะ ลงมาเกิด ดีไม่ดี อย่างหลวงพ่อ พระราชมุยานบอก ดีไม่ดีอยู่สวรรค์ดีๆพอหมดบุญปุ๊บ ทิ้งดิ่งลงนรกเลยเพราะว่า ผลกรรมชั่วที่เรายังทำอยู่เนี่ยเขารออยู่แต่เพราะว่า ก่อนตายเราเสวย ผลบุญความดีเรานึกถึงความดีได้ก่อน เป็นการชิงกัน เราก็ได้ไป เกิด นะจุติบนสวรรค์ก่อน นะ พอหมดบุญจากตรงนั้น นะ เราก็ ด้วยความที่ กรรมชั่วเรารอก็ลงนรกไป นะ ไปเกิดเป็น ในอบายภูมิทั้งสี่นั่นแหละ ซึ่งสวรรค์นั้นก็มีอายุไขเหมือนโลกมนุษย์เราอ่ะมีอายุไขสวรรค์ก็มีอายุไข พรหมก็มีอายุไข นะ หรือว่า ก่อนตายอ่ะ เรานึกถึงความดี นึกถึง ศีลสมาธิปัญญาที่เราทำขนาดไหนนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เรา นำมานึกถึงนำมาเป็นสรณะที่พึ่งได้ขนาดไหนถ้าเรานึกถึงได้ก่อนตายทำจน มีความชำนาญ นะก็สามารถช่วงชิง นะช่วงชิงจากความ ชั่ว นะ ผลของอกุศลกรรมที่จะมา ส่งถึงเราได้ก่อน เราก็ไป สวรรค์ก่อน ไปสู่สุคติก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องคิด บ่อยๆนะ ทำบ่อยๆทำจนชำนาญ จะรู้ว่าในหัวสมองเนี่ย มีแต่ความดี หลับตาทีไร นึกถึงคุณงามความดีที่เราทำได้นึกถึงธรรมะ นะนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ นะ เพราะถ้า มันไม่พอแล้ว นะ พอเห็นว่า สวรรค์ยังเป็นทางที่ยังไม่สุด มันสามารถ ทำให้เรา พอหมดบุญก็ไปสู่ความทุกข์ได้เนี่ย มามองหาที่อื่น ที่ไหนล่ะ พรหมยังมี หมดอายุไข สวรรค์พรหมหมดอายุไข มนุษย์ก็ยังหมดอายุไข มีความทุกข์ นิพพาน ที่เดียวที่ ไม่มีเรื่องพวกนี้ แต่ครูบาอาจารย์ถึงมาบอกกล่าวว่าเราให้ นึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์เพื่อที่เราจะได้ พ้นทุกข์จริงๆนะ ไม่ต้องหมดอายุไข นะ ในสถานที่ต่างๆเพราะว่านรกนั่นก็ทุกข์แน่นอน มนุษย์ก็คือกลางๆสวรรค์มีสุขจริงแต่ มีอายุไขที่หมด อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเลือกเอานะ ไม่แน่เป็นทุกข์เนี่ย เราต้องละจากร่างกายนี้ไป มันไม่ใช่ของเรา ควร ที่จะยึดมั่นถือมั่นต่อไปไหมเพราะว่ามันนำความทุกข์มาให้เรา เป็นสมควรที่เราต้องมาพิจารณา ในท้ายที่สุดของการกล่าวธรรมะในวันนี้ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดจนถึงคุณความดีทั้งหลายทั้งปวง ที่เราทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรมา จงเป็นตบะเดชะพวกเราทั้งหลายทั้งปวง ญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญมีมงคล มีความสมบูรณ์ผลผลมีสติปัญญากำลังใจ มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตรงศีลตรงธรรมตรงทางตลอดจนถึงความเป็นอยู่ที่ผาสุขสบายดี จงบังเกิดปรากฏมีกับพวกเราทุกคนโดยทั่วหน้ากัน